สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้มานำเสนอวัตถุมงคลครับ อันนี้ก็คือหลวงปู่ทวด วัดม่วงอ่ะบางแค ฝั่งธนนะครับ วัดม่วงปีศูนย์ห้า พิมพ์ใหญ่ หัวโต แท้ทัน หลวงปู่ทิมเสกนะหายากฮะ พระหลวงปู่ทวดวัดม่วงกรุงเทพกรุงเทพมหานครนะฮะ เนื้อว่าน ปีห้าศูนย์ห้า อาจารย์ทิมวัดช้างให้มาปลุกเสกสร้างให้ พุทธคุณเขาบอกว่าตาม โบชัวที่เขา หาข้อมูลนะนะฮะ พุทธคุณ ยอดเยี่ยมเหมือนปี ศูนย์ห้าเหมือนกันนะครับ จัดว่าเป็นภาพพิมพ์หลวงปู่ทวดที่สร้าง ในยุคของทันหลวงปู่ทิม วัดช้างให้ เป็นพระดีพิธีใหญ่ อาจารย์ทิมวัดช้างให้ขึ้นมาเป็นประธานพิธีในการสร้างและปลุกเสก นำมวลสารใช้สร้างพระ เนื้อว่านหลวงปู่ทวดสองสี่เก้าเจ็ด มาให้เป็นจำนวนมาก ส่วนผสมและกดพิมพ์ตามตำรับเป็นพิธีของวัดช้างให้โดยการควบคุมอย่างใกล้ชิดของพระอาจารย์ทิม ส่วนในการใช้มวลสารสร้างก็มีว่านร้อยแปด จัดหารวบรวมโดยวัดม่วง ผงว่านที่ใช้ก็สร้างพระ หลวงปู่ทวดรุ่นแรกของอาจารย์ทิมนะฮะ แล้วก็หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมก็นอบมอบน้ำมนต์มา กระทำพิธี ร่วม คือ การสร้างพระนะครับ เขาถือว่าถ้าจะให้ขลังจริงก็ต้องมี น้ำพระพุทธมนต์นะฮะน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะผสม มวลสารและกดว่านไปปั้นเป็นเนื้อผสมคุก เสร็จแล้วก็จะปั้น ผสมน้ำนะฮะ น้ำมนต์แล้วก็ปลุกเสก ทางวัดได้จัดพิธีปลุกเสกใหญ่ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยมี เกจิอาจารย์เก่งๆหลายท่านในยุคนั้นนะร่วมปลุกเสกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ รูป เช่นพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ หลวงปู่เขียนวัดถ้ำขุนเนน หลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือ หลวงพ่อนาควัดระฆัง หลวงปู่จง หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อเต้วัดสามงาม หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อนาวัด นางจางพวง หลวงพ่อสำเนียงอยู่สถาพรวัดเวฬุวนาราม หลวงพ่อเติมวัดบางแค หลวงพ่อทบวัดพระพุทธบาทเขาย้อย หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์ และเกจิอีกเพียบนะฮะ พระ ว่านรุ่นนี้เป็น เนื้อว่านที่แบบมีมวลสาร ดูเก่ามากเลยเหมือนเนื้อสองสี่เก้าเจ็ดนะฮะผสมอยู่มากเลยครับ เป็นพระดี ปีลึกนะฮะ ก็คน คือเจอตอนแรกผมคุ้นๆอยู่อ่ะ ก็ คนไม่ค่อยรู้จัก <laughs> ก็นี่ให้ดูด้านข้างอ่ะนี่ด้านข้างพิมพ์เสียนโตอ่ะพิมพ์ใหญ่เสียนโต ด้านข้างน่าจะเห็นนะด้านหลังเป็นอย่างนี้นะฮะ รอยนิ้วมือ แล้วก็มีตัดตัดแบบนี้นะ ก็เรียกพิมพ์ หัวโต พิมพ์ใหญ่หัวโต ปีศูนย์ห้า ออกวัดม่วงอ่ะกรุงเทพมหานครหลวงปู่ทิม วัดช้างให้มาเป็นประธานพิธีนำผง ว่านสองสี่เก้าเจ็ดมาร่วมพิธี มาร่วมทำสร้างพระ เน้น พิธีใหญ่ ก็ แนะนำครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL สวัสดีครับ